ผลิตภัณฑ์อะโรมเฮิร์บเจล Soft Body Massage Gel นะคะผลิตภัณฑ์นวัตกรรมของคนไทยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการบำรุงผิวค่ะนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังที่สำคัญค่ะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการปวดนะคะบวมแล้วก็อักเสบนะคะเหมาะสำหรับใครนะคะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะโดยเฉพาะกลุ่มของวัยทำงาน กลุ่มของผู้สูงอายุนะคะกลุ่มของออฟฟิศซินโดรมนะคะแล้วก็กลุ่มของนักกีฬาเองนะคะจะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการผ่อนคลายนะคะปวดเมื่อยเองนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีจุดเด่นก็คือมีในส่วนของสารสกัดที่สำคัญทั้งหมด 3 สารนะคะสารที่ 1 ก็คือสารสกัดตัวของใบบัวบกค่ะสารสกัดที่ 2 ก็คือสารสกัดใบลางจืดค่ะสารสกัดที่สำคัญอีกตัวนึงก็คือสารสกัดว่านกระดูกไก่ดำนะคะสารกลุ่มนี้เองจะมีสารสำคัญที่เรียกว่าวิเทอร์ซิน อะพิเจนินนะคะเอซิติโคไซด์ค่ะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการปวดได้อย่างรวดเร็วค่ะนะคะนอกจากนี้สินค้าของเรายังมีจุดเด่นในเรื่องของการซึมซาบสู่ผิวอย่างรวดเร็วนะคะไม่ระคายเคืองเองดูดซึมได้ง่ายนะคะแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังค่ะ